เอาละครับ สวัสดีทุกคนที่มารับชมคลิปนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาสอนเล่น Link Master หรือ Assist สาย Support นะครับ ช่วงต้นนะครับ ก็มาดูกันนะว่าจะเล่นยังไง เพราะว่ามีคนถามเข้ามาเยอะนะครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องดูก่อนนะครับว่า Link Support ตัวเนี้ยเราจะไปเดินตามใคร จะไปเดินตาม Blade เดินตามอโคอะไรอย่างเงี้ย ก็ดูด้วยนะครับว่าเราจะเล่นสายไหน ตัวตัวนำอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวลง status ยังไงมาดูกันนะครับ status ที่ผมลงนะครับ ผมจะลงเป็น INT ล้วนนะครับ เพื่อให้ได้ค่าความนานของ skill นะครับ แล้วก็ buff มันจะมีโอกาส อ่า มันจะมี scaling กับค่า INT ด้วยนะครับ ว่าจะ buff อันไหนเป็นยังไงนะครับ นี่ฮะ อย่างอันเนี้ย speed บวกเจ็ดเนี่ย ตอนนี้ผมอัพเป็นเลเวลเจ็ดนะ มันก็จะมีบอกอยู่ว่า scaling กับค่า INT บวก ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อ INT ยี่สิบห้า นะ โอเคนะ max ที่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โอเคมึกสรุปง่ายๆคือเราต้องลง INT ให้เยอะที่สุดนะครับสำหรับลิงสาย support นะครับ โอเค skill ที่เราจะใช้นะครับ เราก็ดูตัวที่เราเล่นคู่ด้วยนะ อย่างเช่นถ้าเกิดผมเล่น อ่า ตอนนี้ผมเอาลิงตัวเอา assist ตัวเนี้ยมาเดินตามอะโค อะโคแบทมันจะเน้นค่า DEX ใช่ไหม ผมก็จะเน้นไปให้ลงค่า DEX เยอะที่สุดก่อนนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็รองลงมาก็จะเป็นตีเร็ว เราจะเน้นให้มันตีเร็วด้วยนะ เราก็เลยต้องเอาอันนี้ด้วย ตีเร็วนะครับ ส่วนอื่นๆที่เหลือคืออัพข้ามๆไปก่อนนะครับ อัพให้มันผ่านไปได้ให้ skill ที่เราต้องการนะครับ ส่วนถ้าเกิดใครจะเล่นไปตาม Blade ตาม Blade ตาม Mercenary นะ ต้องเอาค่า เอส ที อาร์ นะ ก็ต้องมาลงอันนี้ก่อน เอส ที อาร์ ให้เต็มก่อนนะครับ แล้วค่อยลง skill อื่นๆนะครับ ประมาณนี้เนาะ ก็ดูค่า skill ให้ครบนะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดผมเล่นอันเนี้ยที่ผมเล่นเตินตาม Acrobat นะครับ ผมอัพอันนี้เจ็ด แล้วก็อันนี้เต็มนะครับ ที่ผมอัพตั้งแต่แรกนะ ผมจะอัพนี้เจ็ด แล้วก็อันนี้เต็ม อันนี้สี่ คืออัพให้มันผ่านๆมาให้มันลงอันนี้ได้ เลือดผมอัพไว้เจ็ดนะครับ แล้วก็อันนี้สี่ อันนี้ก็เจ็ดนะครับ แล้วอันนี้ max เลยนะครับแต่ค่า DEX อ่า แล้วก็มีเลือดข้างบนอันนี้หน่อยหนึ่งสี่แต้ม เพื่อเอามาอัพอันนี้นะครับ อัพชุบนั่นเอง เวลาตัวคู่เราตายเราจะได้ไม่ต้องกลับบ้านเนาะ ก็ชุบแล้วก็เล่นต่อได้เลยนะครับ หรือใครจะไม่อัพก็ได้นะ ถ้าไม่อัพชุบนะครับ skill นี้ก็ไม่ต้องอัพ ข้ามไปก่อน ก็แต้มมาลงที่เหลือก่อนนะ ทีนี้พอเราอัพค่าที่เราต้องการเต็มแล้วนะครับ ก็ไล่ไล่ไล่ลง skill ที่เราต้องการต่อได้เลยนะครับ อืม นะครับ ก็มีสั้นง่ายๆแค่นี้แหละสำหรับการเล่นลิงหรือ Assist สาย Support ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ แล้วก็พอเปลี่ยนไปเป็น Link Master Level หกสิบ นะครับ มันจะมี skill buff อีก สอง อันที่เราจะต้องอัพ แล้วก็เก็บแต้มไปลงอันนั้นด้วยนะครับ เนาะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆแค่นี้นะครับสำหรับใครที่มีคำถามเพิ่มเติมถามได้เลยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไป บ๊ายบาย สวัสดีครับ